สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นกนาพาแซ่บจ้าพี่น้องมื้อนี้ป้าแจ๋วพานกนามาเลาะมุกดาหารค่ะสวัสดีค่ะลุงเคน
มารอตลาดมุก
ครับ
มาตลาดโมกบ่ป้าแจ๋ว
ถ้ามารอตลาดมุกว่าสิมาหาอึ่งจ้าบ่มีซ้ำ
ฝนบ่ตกบ่ฮะ
ได้เฮ็ดอิหยังเนี่ย
<laughs> เอาไปรีวิวให้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอาไว้นั่งบ่
หวายนางหวายโบราณโบราณพี่น้องเคยเห็นบ่จ้ะ
อันนี้ไว้นั่งจ้ะ
เอาไปแกง
หมูจักบาทเลยจ้ะ
ถุงละห้าสิบบาท
โอ้ก็บ่แพงเลยเนาะ
ส่วนสิขุดได้เนาะ
บ้านนี้
หวายนางเด้อพี่น้องบ่แม่นหวายต้น
บ้านนี้เฮาเอาสิได้เอาออกบ่นี่ซุมนี้
เขาก็ต้องตัดเพิ่นว่าตัดออกนำ
ตัดออกแหละส่วนมากมันสิได้ตัดทิ่มหลาย
แต่มันขมแห้งอยู่แล้วมันขมอยู่แล้วเอาแต่ความขมมันนั่นน่ะ
เออ เออแม่นอยู่
แกง
เออ
แล้วคนเขาเจ้าบ่ตัดเดะเขาเจ้ากินแบบขมๆนะเขาเจ้ากินบ่ได้เจ้าแพง
แม่นบ่
มันบ่ขมจนสิแข็งติล่ะ
แม่น
ป้าแจ๋วป้าแจ๋วก็เคยกินอยู่แม่นบ่
ไป
ลูกมักอยู่เด้อเนี่ย
เออแกงใส่เห็ด
แต่ว่าไอ้เทียนน่ะบ่มักเลยบ่ซื้อเทื่อ
เอาลุงเคนก็ซื้อเห็ดมาทับกัน
เฮ็ดอันนี้งามเลย
งามอยู่ลุงเคนไปเอามาเห็ด
งามเบิ่งดอกเห็ด
อืมโอ้ยแบบคักเลย แกงใส่เนาะไปเอาผักหวานมาฮื้อพี่น้อง ไปผักหวานผักหวานป่าเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้อันอันนี้ห้าสิบบ่เนี่ย
น้ำยะนางคือบ่ซื้อมา
น้ำยะนางมันมันมีใบบ่อยู่บ้านเฮาเอ้ยสิย่องเอา
มี มีมั้ง
จากบ่จากเด้อบัด
ลืมข้าวว่าตั้งแต่อยู่บนมันต้นต้นยะนางมันหลายเนาะ นี่บ่มีเฮาจังไปซื้อเอาน้ำมันก็ได้
ไปแกงใส่อัน
ค่ะเพิ่นพามาตลาดฮะ
มีไข่มดแดง บ่คันบ่มีไข่มดแดงแม่นบ่
ไข่มดแดงบ่มีบ่ทันเห็นมันยังเช้าอยู่บ่จัก
ใส่ไข่มดแดงนำบ่แซ่บเดี๋ยวหาบ่ไข่มดแดง
ป้าแจ๋วแล้วแกงอันหน่อไม้แซ่บๆเด้อค่ะ แกงหวายแกงหน่อไม้
มัก แกงหน่อไม้แกงหวายแซ่บอยู่
เพิ่นพามานั่งกินข้าวตลาดหยังเนี่ย
ตลาดพรเพชรจ้ะ
โอ้โอ้นี่บ่ตลาดพรเพชร
แม่นจ้ะ
เห็นอยู่ในอันยูทูบเบอร์คลิปๆหนึ่งเพิ่นมาซื้อตลาดพรเพชรมาซื้อกับข้าว
เพิ่นกินชาเขียวอยู่บ่เพิ่น ชาเขียว
อืม ลูกชายก็มานำจ้ะแต่ว่าเพิ่นอยากอาย
เอาไปครับบรรยากาศ
<laughs> ผู้บ่าว เพิ่นสวัสดีครับ <laughs> ย้านหมุนกล้องไปเออ ท่ากับข้าวอยู่จ้ะลุงนาสั่งก๋วยเตี๋ยว
กินอันประจำอันทรงเครื่อง
ลุงนาสิพาย่างเลาะตลาดเนาะจ้ะทางกับข้าวมานะคะเนาะ เป็นครั้งแรกของชีวิตนกนาจ้ะพี่น้องตลาดพรเพชรมุกดาหารค่ะ ผู้ใดเคยมา ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องถ้านกนาแพนกล้องไว้ ป้าแจ๋วกับลุงเคนมันถากับเขาอยู่จ้ะนกนาสิมาย่างเลาะ สิมาหาเบิ่งผักหวานป่าเนาะจ้ะเนาะ ไปใส่แกงหวาย
บ่มันพ่อไปจักร้อยอยู่บ่ล่ะ
ใครเคยกินหวายป่า จานแบบไงเลย ผักหวานจานเท่าใดเนาะจ้านี่จานละสี่สิบ แบบงามเลยค่ะ กินได้เลย อาจารย์หนึ่งจ้ะ บ่มีน้ำยะนางบ่พี่
มันจะนั่ง
อ๋อ ได้หวายนางว่าหั่นนี่สิแกง มาเด้อค่ะ ตลาดพรเพชรนี่ล่ะค่ะ นกนาซื้อน้ำยะนางก่อนจ้าบัด น้ำยะนางเนี่ยจ้า เอาสองถุงค่ะ ถุงละสิบบาทบ่คะ ผักอีตู่มีอยู่แม่ อยู่สวนแม่เลาปลูกอยู่จ้ะ เอาไปแกงใส่หวายนางเนาะจ้ะพี่น้องนะ เพิ่นแกงไว้ก็มีเด้อค่ะนะ หน้าพาเลาะเนาะค่ะเนาะ ทาบกับข้าวมา มันบ่มีใบมัน ถ้าอยู่อุบลบ่อึดใบมัน นกนา อั่น มาพี้เพิ่นบ่ได้ปลูกอยู่สวนจักมีบ่มีซื้อไปไว้โลด
อันแล้วใหม่ๆสาว
ไปพี่น้องเลาะต่อเรา
มันก็มอง ก็มองเห็นเลย
ของกินอาหารป่าก็หลายอยู่ค่ะ หน่อไม้ หลบก่อนเด้อ หลบช่วยกันเด้อจ้ะพี่น้อง นกนาเลาะก่อน แมงแคง นกนาเคยเห็นแต่ในคลิป แมงแคง เพิ่นเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินเม้นมาเด้อจ้ะพี่น้อง แมงแคง แมงแคงแบบหลายเลยจ้ะ
นั่นนะคนกินอิ่มละแม่ก็ไปกิน จะอิ่มเลยผู้ชาย
มาอีกโซนหนึ่งจ้ะพี่น้อง นกนาสิถ่ายแบบเร็วๆมื้อนี้ ลุงเคนมันพานกนามามุกค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต่างๆเนาะค่ะ ว่าไปไสแหน่เนาะค่ะเนาะ นานๆทีมาพ้อกันจ้ะพี่น้อง เพิ่นมาธุระนกนาก็เลยมานำเพิ่น เป็นจั่งใดน้อจ้ะพี่น้อง หลังสงกรานต์ทางบ้าน กลับบ้านกลับช่องกันแล้วบ่จ้า เดินทางไปทำงานแล้วบ่ ขอให้มีความสุขความเจริญในวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยเด้อจ้า นกนาสิย่างกลับแล้วจ้า มีส่ำนี้ล่ะค่ะ แสดงว่ามันยังเช้าอยู่ ทุเรียนก็เริ่มมีแล้วค่ะ แพงอยู่ แบบสวยเลย ทุเรียน ทุเรียนเริ่มออกแล้วจ้ะพี่น้อง
หาหัวกับมาอยู่มื้อเช้านี่บ่ได้
พ้อกันอยู่ร้านอาหารจ้า ป้าแจ๋วได้หยังกินข้าวจ้า
กะเพราไข่ดาวจ้ะ
<laughs>
กะเพราอันหมูสับไข่ดาวจ้ะ
โอ้ได้หลายแรงอีหลี ได้หลายหลาย
ในร้านอีหลี
ป๊าดโถ
ก็สิกินเบิด
นกนาสั่งก๋วยเตี๋ยวจ้ะพี่น้อง ได้หลายอยู่ค่ะ ได้หลายหลาย มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ไปนำป้าแจ๋วจ้า ป้าแจ๋วสิพาไปเบิ่งหยัง หาเสื้อบ่ เพิ่นจะเอาเสื้อหยังป้าแจ๋ว
กันเด็กๆเสือเสือผู้มาเอาค่ะ
โอ้ เสื้อพูม่า ห้างโรบินสันมุกดาหารจ้า
มันสีขาวเนี่ย
เออ
โอ้ตัวใหญ่ อันนี้เบอร์ S นี่
เอาเบอร์ M เด้อ
นี่ไง
ลุงเคนใส่ได้บ่เบอร์ M บ่เบอร์ L
เบอร์ L อยู่เพิ่นตัวบ่ใหญ่เหรอ
บ่
นั่นเทียบกับสูตรตัวไหนก็ไปได้ สีแดงนะ
ไม่ได้เบอร์ S อยู่
มีจักสีนะ
ให้พนักงานมาถามหาให้ที่ไหน
ยี่ห้อหยังป้าแจ๋ว
มันมีแต่สีบ่งาม
ผู้มาจ้ะ
อืม
มีแต่แบบนี้งามกว่าหมู่ มันมีว่าสีดำเข้าหา เม็ดมันหน่อยก็เห็นบ่
เออ
ถามมันบ่เรื่อง
เพิ่นละพนักงานเพิ่น นี่เด้ อันนี้เบอร์
สวัสดีค่ะ
M บ่ค่ะ มีเบอร์ M บ่ค่ะ
มันแต่ซ้ำเห็นนี่บ่
อันนี้คือไซส์ S น่าจะเหลือสองตัวมีหนึ่งลายนี้น่ะ ใช่
มันบ่ได้ขายดีบ่คือเฮ็ดมาหน่อย
โอ้ยมันเห็นมาหลายอยู่ค่ะมันเบิด
บ่
ขายดีติมันเบิด
แม่มันมีมันมีอีกลายหนึ่ง
สองพันเบิดล่ะเท่า
นี่สองพัน
เป็นตา อั่น อั่น ใส่สำบายอยู่
นี่ของจีนนี่นะนี่
นี่แม่บ่งามเลย บ่ไล่ไล่
นี่ งาม
ซื้อเบิ่งชุดไปให้น้องนาริตาบ่ป้าแจ๋ว ชุดว่ายน้ำ ตารัก
มันมีแต่เราตอบไปอยู่ มันมีเราตอบไป
ใส่ใส่ไหน นี่แต่เบอร์ใหญ่
ยาวโพด น้อยก็น้อยโพดแม่นบ่
อืมน้อยก็น้อยพอ
ที่ลดราค หลายมันเหลือไง
มันหลาย ซื้อสีชมพูติล่ะเคน
จ้ะ วัดตลาดท่าดาน
เบิ่งถ่ายรูปพี่น้องนกนามาวัด ทางมุกนี่จ้าเดี๋ยวหาซื้อก่อนจังหวัดหยังค่ะ ลุงเคนพา มาจอดในวัดนี่จ้า เดี๋ยวลุงนาสิไปไหว้พระอยู่จ้าพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะไปกันเนาะจ้ะเนาะ จักป้าแจ๋วลุป้าแจ๋วลุงเคนไปไส ไปเราไปเลาะ นำกันเนาะค่ะเนาะ บ่ทันเอาดอกล่ะ
จะไปถามเหมือนเจ้า
เราก็กินแล้ว
อ่า
อ๋อ วัดยอดแก้วศรีวิชัย โอ้ ตลาดถนนคนเดินเพิ่นค่ะมื้อนี้ เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องของขาย โอ้ เดี๋ยวหนูนาสิพาเลาะเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
แซ่บแซ่บเด้อค่ะทางนี้เด้อจ้า
เจ้ากล้องก็ซูมบ่บุนี่
ไม่ได้ก็จะมาเอาขนมแต่ไม่ยากถุงใหญ่ๆเนาะ เอายัง
อันนี้นกนามื้อนี้นกนาพามาเลาะ ตลาดนะคะ มาเหมาะมาเลาะ บ่แม่นนกนาพามาดอก ลุงเคนกับป้าแจ๋วเพิ่นมาเพิ่นพามาเลาะค่ะ อืม มื้อนี้ก็บ่แดดเนาะจ้ะอากาศดีดี อู้สุดลูกหูลูกตา ย่างออกหน้าหมู่ พู้นป้าแจ๋วลุงเคนอยู่พู้น
ไหมคะหมูยอค่ะ
ต่อจ้าพี่น้อง
ชาดำอร่อยๆจ้า
ว่าหั้นนกนาไปได้ข้าวเหนียวปิ้ง ตลาดอินโดจีน อันนี้ตลาดถนนคนเดินบ่นกนาก็บ่คุ้นคือกันค่ะอยู่มุกดาหาร
นี่บาท
ทางด้านนี่แหละจ้ะ นี่ไง นี่เหรอปลาเส้นแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ แม่เข้าใจปลาหมึกเส้นไหม
แม่ไม่รู้
ปลาหมึกที่มันมาจากทะเลน่ะที่แม่เคยซื้อมาจากทะเลของป่าทะเลน่ะ
อ๋อ นั่นเหรอ โอ้แบบนั้นเหรอ
ปลาหมึกเส้นมันหวานน่ะ
อ๋อแบบนั้น
คืออันนั้นแหละที่อยากกินอยากกินมันมีต้องมีแบบนั้นแหละ นี่ไงนี่นี่อันนี้นี่ นี่อันนี้แหละอันนี้แหละแกพูดถึงว่าใช่ แกบอก มันกระเพาะปลาไง
ไหน
กระเพาะปลา เพาะปลา
มันปุ่ม
กระเพาะปลา
ก็ปุ่ม
ไม่มีคนขายอะไรเป็นสิบล้านเนี่ยกระเพาะปลาเนี่ย มันยาว
เพราะบ้านเดียวสิบล้านเบอร์
นี่เอาซื้อไปประดับบ้านลุงคน
มันซื้อไปทำหา
อู้ยาวอีหลีเนาะเพิ่นได้ถนนคนเดินบ่มื้อนี้
แม่หมดเลยนะแม่อันนี้เนี่ย
ฮะ
วินเนอร์น่ะมันชอบใส่
ไอ้มิน่ามันไม่ได้ชอบชุดนี้นะมันชอบทหาร
เนี่ยวินเนอร์มันใส่ได้เนี่ย
มันชอบทหาร
ป้าจ๋า
ชุดเด็กเลยชุดเนี่ยโกวานี่เท่าไหร่คะ
มันไม่ชอบตำรวจ อู้ยาวอีหลีเฟิร์ด
เดินมาเถอะใกล้
แม่จำได้ว่ามันอยู่ตรงนั้นปลาเส้นตรงร้านแถวๆนั้น
ยี่มีอยู่ถูกแล้วแต่ว่าเดินกลับมาซื้อไงค่อยเดินกลับมา
เหรอ อู้ของหลายอีหลีจ้ะพี่น้อง ลุงนาก็คลิปยาวอีหลีก็สิได้ จบคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
ผมได้นะครับ
ย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะให้มันเบิดก่อนนกนาก็สิปล่อยคลิปไปเลย